ครับเรามาดูในการตั้งสมาชิกนะครับ ว่าสมาชิกของเราหนึ่งคนเนี่ย ให้เป็นขายส่งนะครับ อยู่ในระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือเป็นราคาต้นทุน นะครับ อันนี้ในโปรแกรมของเราเนี่ยเราสามารถ สมาชิกหนึ่งคนนะครับ เป็นได้ทั้งปลีกและส่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการตั้งตั้งยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปก่อนนะครับ เรามีสมาชิกของเราอยู่ แล้วก็ค้นหาสมาชิกของเรานะครับ โดยการไปที่แฟ้มสมาชิกครับ จากนั้น ถ้าเราจะเพิ่มใหม่ก็เพิ่มตรงนี้นะครับ แต่นี้เราไม่ต้องการเพิ่มใหม่ แต่เราจะค้นหาคนเดิมที่มีอยู่ เราค้นหาจากชื่อเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ผมลองค้นหาจากโทรศัพท์นะครับ คือสมาชิกคนเดิมของเรานะครับ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ แปดแปดแปด เห็นไหมครับ ชื่อสายใจมีทรัพย์ อ่า แล้วก็เลือกที่รหัสนะครับ จากนั้น เราก็ไป ถ้าเราอยากจะแก้ไขรายละเอียดของสมาชิกคนนี้ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เราผมไม่แก้ไขนะครับ แต่ผมจะ ข้อมูลการเป็นสมาชิกนะครับ ถ้าเขาเป็น ตอนนี้เขาเป็นสมาชิกของขายปลีกอยู่ เราต้องการเพิ่มให้เขาเป็นขายส่งด้วย เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ตั้งค่าการ ราคาขายให้กับลูกค้า เห็นไหมครับว่า ถ้าเป็นสมาชิกขายส่งเราก็จะติ๊กขายส่ง ออยู่ในกลุ่มไหนนะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เป็นราคาทุนด้วย ในที่นี้ผมจะลองตั้ง ระดับที่สองนะครับ ถ้าเราตั้งราคาทุนโปรแกรมจะขายของสินค้าให้ในราคาต้นทุน นะครับ ของคนคนนั้น อย่างเช่นอาจจะเป็น ญาติพี่น้องกัน นะครับ เราขายสินค้าบอกไม่เป็นไรในราคาต้นทุน เราตั้งคนคนนั้นให้เป็นราคาต้นทุนนะครับ แต่ในโปรแกรมก็เอื้อให้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเป็นระดับขายส่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วทีนี้ผมเลือกที่สองนะครับ ลูกค้าคนนี้เป็น เ เงินสด นะครับ หรือเป็นสินเชื่อ นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ ถ้าเป็นสินเชื่อเราให้ งวดละเป็นจำนวนวัน นะครับ อาจจะ สามสิบ วัน หกสิบ วันก็ว่าไป หรือจะเป็นเดือน เป็นปี เราเลือกตรงหัวข้อนะครับ หรือจำนวนงวดที่จะต้องชำระ นะครับ หนึ่งงวด สองงวด สามงวด แล้วก็ระบุไปนะครับ ในที่นี้ ผมไม่ได้ระบุสินเชื่อ ผมระบุเป็น ลูกค้าขายส่งระดับที่สองนะครับ แต่ในหัวข้อนี้ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ บอกว่าให้เพิ่มราคาสินค้าขึ้นไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้อาจจะใช้ ในกรณีที่เราตั้ง ให้เป็นราคาต้นทุน แล้วเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรากำหนด นะครับ ในที่นี้ผมตั้งที่สองและไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บันทึกไป นะครับ ในที่นี้การบันทึกลูกค้า นะครับ ว่าจะเป็นลูกค้าขายส่งอยู่ในระดับไหน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ยากไหมฮะ ไม่ยากนะครับ ในทีนี้การตั้งก็จะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาลองในหัวข้อถัดไปในการขายส่งนะครับ อันนี้เราได้ตั้งลูกค้าที่เป็นสมาชิกแล้ว เดี๋ยวเราจะเรียกลูกค้าสมาชิกคนนี้ขึ้นมา แล้วลองขายสินค้า โปรแกรมจะดึงราคาตามที่เรากำหนดให้เขานะครับ ว่าเขาอยู่ในระดับไหนนะครับ